แล้ว
มาพี่ขึ้นรถขึ้นรถพี่ขึ้นรถผมอยู่บนรถแล้วเนี่ย เอาไงโดนดักยิงแน่ เฮ้ย
ไอ้บอสโดนยิงหัว
ผมโดนครับผมอยู่บนรถอย่าพี่ชุบพี่เข้าในบ้านในบ้านในบ้านสิบเก้าวิทัน
ยิงก็ได้
กลับนะกลับมานะ
มามามาพี่ มามามาขึ้นรถ
หลังรถหลังรถหลังรถ
ฮัลโหล
สวย ล้มล้มล้ม แตก เอ้ยข้างหลังหลังหลังแล้วเพื่อน โอ้โห ไม่มีตะขบเล่น หัวแตกหัวแตกหาดิหาดิหากูไม่เจอดิล่วงมาดิควาย หัวแตก จ้าเอ๋ ยิงดาก เฮ้ย เชียร์แล้ว สามคิวไปดิครับ เรียบร้อยแตก เพื่อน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  ทั้งหัวทั้งหัวสองตัว สวย เอ้ย น็อกพี่ เอ้ยเอ้ยยังยังอยู่ยัง
ยังยังยังมานอนมานอน ต่อยแม่งเลย เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันโดนต่อยล้มแล้วชุบผมด่วนจะตายแล้ว
ออกมาได้ไหมนั่น
เออ
เอา
<laughs> ระเบิดสองลูกฆ่ามันฆ่ามัน
อืม
เอารถเอารถเอารถมาหาอันนี้ไงบอส ไว้ก่อน
ห้าคิวไปครับหวานหวาน เต้นก่อน